สวัสดีทุกท่านนะครับ เราก็มาพบกับเกม Zone โฟร์ นะครับของค่าย Xtreme นะครับ ก็มาอยู่กับช่อง RANREVIEW Channel นะครับ ตอนนี้ก็มีกิจกรรม ใหม่เข้ามาสำหรับผู้เล่นเก่านะครับ ที่ ไม่ได้ออนนานนะครับ เรียกผู้เล่นเก่ากลับมานะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ว่ามีกิจกรรมอะไรกันบ้างนะครับ สำหรับผู้เล่นเก่านะครับ และก็ผู้เล่นใหม่ด้วยนะครับ แล้วเราไปดูกิจกรรมกันเลยนะครับ สำหรับ ผู้เล่น เก่านะครับ ยินดีต้อนรับนะครับ การกลับมาอีกครั้งของเหล่านักสู้โซนสี่นะครับ แจกฟรีไอเทมสุดพิเศษ ฉลองครบหนึ่งปีแล้วนะครับ โซนโฟร์เรา ของค่าย Xtreme ครบรอบหนึ่งปีแล้วนะครับ ก็ เชิญผู้เล่นเก่ากลับมาเล่นกันอีกครั้งเลยนะครับกำลังสนุกสนานกันเลยกับ ช่วงเวลานี้นะครับ ครบรอบหนึ่งปีนะครับสำหรับผู้เล่นปัจจุบันและทุกคนที่ล็อกอินเข้าเกมโซนโฟร์ครั้งล่าสุดนะครับ อย่างน้อยหนึ่งครั้งนะครับ ในช่วง วันที่หนึ่งพฤศจิกายนครับหกหก นะครับ ถึงสิบห้านะครับ เมษายนหกเจ็ดนะครับ ได้รับของขวัญสุดพิเศษนะครับ ส่งเข้าซองจดหมายเลยนะครับ ลงช่องเมลนะครับของจดหมายในเกมเลยนะครับ รายละเอียดกิจกรรมนะครับ ในกรณีผู้เล่นถูกจัดอยู่ในกลุ่มที่มีการ active นะครับ ของ ผู้เล่นในปัจจุบันครับ จะได้รับของขวัญนะครับ ขอบคุณบล็อกนะครับ หนึ่ง ไอ ดี นะครับ ได้หนึ่งเซตนะครับ มาเรามาดูของรางวัลกันเลยนะครับ นี่ไง สำหรับผู้ที่ไม่ได้เติมเงินเลยนะครับ ผู้เล่นเก่านะครับ ที่สมัคร ไอ ดี มาแล้วก็ไม่ได้เติมเลยนะครับ ยอดเติมเงินใน ไอ ดี เป็นศูนย์นะครับ ก็จะได้ไอเทมตามนี้เลยครับ มีบอสซับนะครับ คูณสามแล้วก็ได้ยานะครับ แพ็กเกจนะครับ แล้วก็ชุดนินจานะครับ ผู้เติมหนึ่งถึงห้าร้อยบาทนะครับ ผู้เล่นเก่านะครับ ที่เติมหนึ่งบาทถึงห้าร้อยบาทก็ได้เซตตามนี้เลยนะครับ ส่วนผู้เล่นที่เติม ห้าร้อยถึงเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับ จะได้ชุดพงไพไปใส่ฟรีๆเจ็ดวันเลยนะครับ สอง skill บวกเก้าไปด้วย มีขุดให้ด้วยนะครับ เบ็ดกันแตกนะครับ ส่วนผู้ที่เติม ไอ ดี หนึ่งพัน ถึงเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับ ได้เซตลิงนะครับ ไปใส่เท่ๆเลยครับ เจ็ดวันกล่องบวกเก้านะครับ สว่านเบ็ดกันแตก มีไข่ให้เปิดอีกตั้งยี่สิบฟองนะครับ อย่างละสิบฟอง ส่วนผู้เล่นที่เติม หนึ่งหมื่น ถึง ห้าหมื่นสี่ กับ ห้าหมื่น บาทนะครับ ได้เซ็ต นี่นะครับเมจิก เท่ๆไปเลยนะครับเซ็ตได้ตามนี้เลยไข่ โหอย่างละสามสิบฟองเลยนะครับสุดยอดจริงๆนะครับผู้เล่นเก่าที่เติมเยอะขนาดนี้กลับมาเปิดไข่กันเลยนะครับ เติม ห้าหมื่น บาทขึ้นไปครับ โอ้ ได้แบบเซตใหญ่ซ้ำ โอ้โห โคตรเยอะ นี่ไข่อย่างละห้าสิบฟอง มาเปิด สุดยอด สำหรับผู้เล่นปัจจุบันนะครับ สำหรับผู้เล่นปัจจุบันที่ยังเล่นอยู่นะครับก็จะมีการส่งเมลเข้ามาใน ไอ ดี นะครับ ก็จะได้คูณสามนะครับสามอันนะครับแล้วก็ไข่ Happy Egg ครับสองแล้วก็สว่านอีกนะครับ ก็จะมีกิจกรรมเยอะแยะมากมายเลยนะครับสำหรับผู้ เล่นนะครับ จะมี กิจกรรมนี่ครับครบรอบหนึ่งปีตลาดนัดครบรอบหนึ่งปีแถมฟรีหนึ่งเท่าด้วยนะครับ เริ่มวันที่สี่พฤษภาคมสองห้าหกเจ็ดนะครับช่วงเวลา ยี่สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ ถึง ยี่สิบสองจุดสี่สี่ เท่านั้นนะครับไปที่ ไอ เทม Shop เลยนะครับ เติมแปดสิบบาทนะครับซื้อ ได้ซื้อห้าสิบได้อีกห้าสิบนะครับ นี่ครับกิจกรรมก็ตามนี้เลย นะครับ ก็ กิจกรรมก็จะประมาณตามนี้นะครับ ก็ผู้เล่นเก่าก็เข้ามา เล่นสนุกสนุกกันได้อีกครั้งนะครับผม จะได้สนุกสนานร่วมกันครับครบรอบหนึ่งปีแล้วนะครับ ฝากเกม Zone Four ด้วยครับ เชิญผู้เล่นเก่ากลับมานะครับมาเล่นกับ ผู้เล่นที่ยังเล่นอยู่นะครับ ก็กำลังไปได้สวยเลยนะครับ ขอบคุณ ทุกท่านมากครับช่วยกดไลค์กด Subscribe ด้วยครับ เดี๋ยวเรามามีคลิปกิจกรรมใหม่ๆเข้ามาก็จะมาให้พี่ๆน้องๆได้รับชมกันอีกสักครั้งนะครับ RANREVIEW ครับ ขอบคุณครับ